ที่มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน เป็นโรคที่ เป็นโรคที่พวกเราต้องเฝ้าระวังถึงแม้จะเป็นโรคตามฤดูกาลและเป็นโรคประจำถิ่นนะครับแต่ก็มีความรุนแรง
เนี่ย นะไข้หวัดใหญ่จะระบาดอย่างรุนแรงแล้วตอนนี้เราเป็นจังหวัดที่ไข้หวัดใหญ่ระบาดเป็นอันดับหนึ่งในพื้นที่สาธารณสุขเขตสี่
ทำให้เป็นจังหวัดที่พิเศษที่มี การเชื่อมโยงของประชาชน อย่างเยอะมากครับแล้วก็เราจากการติดตามดูข้อมูลทางการระบาดวิทยาพบว่า
กำลังนำเรียนนี่คือวัคซีนตามแผนงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคปกติ ซึ่งคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็มอบหมายทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ย ไป ชักชวน
มีอายุมากครับก็จะได้วัคซีนตามวัตถุประสงค์อย่างให้เรียบร้อยที่สุดภายในทางสาธารณสุขก็เต็มที่ครับที่จะร่วมมือกับทางอบจในการที่จะนำวัคซีนนะครับไป บริหารจัดการให้กับผู้ที่เป็นผู้ป้อง
ลำดับที่สิบเอ็ดนะคะโรงพยาบาลส่ง ลำดับถัดไปนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฉางค่ะ ลำดับถัดไปนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางขะแยงค่ะ ลำดับที่ห้านะคะโรงพยาบาลส่งเสริม ลำดับที่หกนะคะโรง ลำดับที่สิบนะคะ
ปทุมธานี นางสาวพัชสาพิชระธารีรัตน์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีร่วมพิธีเป็นเกียรติค่ะ
และอีกให้บริการฉีดให้กับประชาชนในจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นการรวมพลังกันอย่างเข้มแข็งนะคะ ซึ่งจังหวัดปทุมธานีนั้นนำโดย
หนึ่ง และนี่แหละค่ะที่เป็นพิธีการปล่อยขบวนแห่รถประชาสัมพันธ์นะคะเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์ไปในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีสามเส้นทางด้วยกันนะคะอำเภอเมืองสามโคกลาดหลุม
ซึ่งในส่วนของจังหวัดปทุมธานีด้วยจำนวนประชากรที่เยอะ รวมทั้งประชากรแฝงซึ่งมีกว่าสองล้านกว่าคนนะครับทำให้ วัคซีนที่ได้รับจากทางกระทรวงสาธารณสุขไม่เพียงพอนะครับ ก็ด้วยความอนุเคราะห์นะครับของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดสรรงบประมาณผ่านสภานะครับทำให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถซื้อจัดซื้องบประมาณนะครับในเรื่องของวัคซีนได้ถึงประมาณ สองแสน โดสนะครับ
คือสถานการณ์เนี่ยต้องขอบคุณทางสาธารณสุข นะครับที่บอกสถานการณ์พอบอกปุ๊บเราก็ประชุมหารือกันแล้วบุคคลสำคัญคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็ได้เรียกประชุมด่วนคณะกรรมการป้องกันโรคติดต่อจังหวัดแล้วก็ถึงมีที่มาที่ไปนะแต่เมื่ออนุมัติมาแล้วนะครับเราก็ต้องหารือกันทางตัวหลักก็คือ ทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับประสานงานแล้ววันนี้นะฮะท่านผอ.สถาบันวัคซีนก็มาด้วยตัวเองนะครับส่วนข้อดีข้อเสีย ต้องให้ถามว่ามันดียังไงต้องถามทางคุณหมอส้ม
ก็เป็นที่ที่ผมกลับเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าวัคซีนเนี่ยเราก็ได้ปรึกษากันทางอาจารย์นครนะครับที่เป็นอ่า เป็นดูแลผอ.วัคซีนของชาตินะครับว่าวัคซีนที่จะมาฉีดเนี่ยหนึ่งก็คือต้องปลอดภัยสองประชาชนก็ต้องเชื่อมั่นคือต้องสองอย่างคู่กันครับคือทั้งปลอดภัยด้วยในหลักของวิทยาศาสตร์และความเชื่อมั่นของคนที่จะจะรับด้วยก็เขาต้องเชื่อมั่นในสิ่งวัคซีนนะว่าเขาอยากจะมันคุ้มพร้อมที่จะรับรับไปในการที่จะนะครับในการฉีดนะครับ